My guiding star.
สวัสดีครับ อยู่กับผมลุงพันธ์และนี่คือ Lanota Day หนึ่ง โดยที่จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้คือรายการที่ผมตั้งชื่อมันว่า Rhythm Evolution นะครับ ก็คือผมจะดูพัฒนาการตัวเองในเกม Rhythm ว่าผมเล่นไปได้ถึงไหนแล้วเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเราจะเริ่มต้นรายการนี้ได้ก็ต่อเมื่อผมได้เริ่มเล่นเกมใหม่ๆนั่นเอง แล้ววันนี้เราจะมาเริ่มกันกับเกม Lanota ครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคือผมเนี่ยอยากจะเล่น Lanota มานานแล้วนะครับ ใครที่เล่นอยู่แล้วอาจจะรู้จักนะว่า Lanota คืออะไร แต่ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ผมจะอธิบายคร่าวๆว่ามันเป็นเกม Rhythm เป็น mobile rhythm game ที่ต้องกด แต่ว่าไม่ใช่แบบเป็นเส้น judgment line เส้นเดียวที่ว่าโน้ตจะไหลลงมาหาเส้นนั้นแล้วเราก็ต้องกดไม่ใช่ อันนี้จะแตกต่างตรงที่ว่า Lanota จะเป็นวงกลมครับ มันจะเป็นวงกลมแล้วทำให้โน้ตดูยากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งผมเนี่ยอยากจะเล่นมานานละ แต่ว่าเครื่อง iPad ผมอะเมมมันไม่พอ ล่าสุดเนี่ยไปเพิ่มเมมมาแล้วเพิ่มแบบเพิ่มจนเมมไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วอะ ผมเพิ่มมาแล้วก็เอามาคิดอยากจะเล่น แต่จริงการจะเล่นมันก็มีอุปสรรคหนึ่งสำหรับใครที่ใช้ iOS นะครับ ก็น่าจะรู้อยู่เดียว ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเสียตังค์ใช่ครับ ปกติเกมอื่นคือต้องเล่นก่อนใช่ไหมเขาถึงจะให้เสียตังค์ได้ แต่เกมนี้นี่คือแบบยังไม่ทันได้เริ่มเล่นเลยอ่ะ แค่จะเริ่มเล่นก็ต้องเสียตังค์แล้วอ่ะนะครับ ผมเสียไป หกสิบเก้า บาทให้กับ Lanota นะครับใน App Store แล้วก็ผมพูดเลยนะเป็นเกมที่ดีมากเลย ผมชอบตรงที่มันมีเนื้อเรื่องมีอะไรพวกนี้ ซึ่งอันนี้ผมจะเรียกว่า Lanota Day หนึ่ง ครับ ก็คือ Lanota วันที่หนึ่ง หลังจากที่ผมเริ่มเล่น Lanota มาแล้ววันหนึ่ง ก็จะมีพัฒนาการดังนี้ ซึ่งหลังจากนี้ผมจะขอใช้แต่เสียงพากย์นะ เพราะว่าเปลืองเมมไม่ใช่อะไรนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนับ สาม สอง หนึ่ง it's show time อย่างที่รู้ๆกันว่า Lanota มีเนื้อเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยใน อี พี พวกนี้ผมจะทำการเคลียร์เนื้อเรื่อง Lanota อ่ะว่าแล้วเริ่มเลยดีกว่า ไปดูกันเลยครับผม เอาละครับ นี่คือ chapter ที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วนิดนึงนะครับ เฮ้ๆพอดีซื้อมามันก็ต้องมีลองของกันหน่อยดิ เออ ก็ลองของไปสักพักครับ ปรากฏลองไปลองมา โอ้โห มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยเรา ก็นี่แหละครับ อย่างที่เห็นเลย ก็แบบ โอ้โห เล่นมาหลายเพลงแล้วนะ เพลงต่อไปที่เล่นเนี่ยน่าจะเป็น เอ่อ เพลงนี้แหละ ผมว่าจะเล่นในขั้นง่ายๆก่อนนะครับ โอเค ไปลองกันเลยดีกว่า ขอบอกอีกอย่างก่อนเริ่มดูดีกว่านะครับทุกคนว่าคลิปนี้เนี่ย คลิปแนวเนี้ยส่วนมากจะมีแต่ time lapse ก็คือมันจะไปเร็วๆนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเล่นให้ดูทุกเพลงมันจะน่าเบื่อและคลิปมันจะยาวเกินไป อ่ะ เพราะฉะนั้น time lapse อ๋อ เยี่ยมคนดู รู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ ตอนเล่นแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็มาเล่นเป็นวงกลมแบบเนี้ย ผมรู้สึกไม่ค่อยชินเลยอะ ไม่เป็นไรนี่ก็ น่าจะถือว่า โอเคแหละ ฮะ นี่พอเล่นเสร็จแล้วก็จะได้พวก โน้นพวกนี้พวกนั้นมานะครับ โอ้กดวอลไปตัวนึงละโอ้ภาพโคตรสวยครับ คนดูดูดิ ภาพสวยมาก เอาจริง เป็นเกมที่ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ปอลอเห็นเขาบอกว่าใน Android มันฟรี แต่ใน iOS เสียตังค์ ไม่รู้นะครับ ว้าว คือมันเป็นเกมที่ดีมากครับ มีทั้งเนื้อเรื่อง มีทั้งอะไร หลังจากตื่นตาตื่นใจกับเนื้อเรื่องเสร็จ ผมก็ไปเล่นเพลงเดิมต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ว้าว มองทันกันหรือเปล่าครับ เมื่อกี้ผมได้อะไรไป ว้าว <laughs> No miss พอดีกลับมาเล่นเพลงเดิมอีกครั้งครับ เก็บเอา เอา achievement นะครับ ไม่ใช่ achievement challenge เออ เมื่อกี้แหละ มันขึ้นแล้วว่า challenge unlock challenge complete นะครับ challenge complete เออ โอเค เดี๋ยวผมว่าผมคงเล่นเพลงเดิมอีกสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวจะไป เล่นเพลงต่อไปละ เออหลังจากพักผ่อนเสร็จแล้วนะครับทุกคน ก็ถึงเวลาสำหรับเพลงต่อไป เพลงนี้เนี่ยเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเพราะเลยนะครับ ก็ ไปดูกันเลยครับผม Whisper สี่เลยเหรอวะ Time Lapse โอ้แต่เพลงเพราะนะ โอ้โห ว่าวไปตัวหนึ่ง เอาจริงนะ มันเป็นอีกเกมที่ผมชอบมากเลยนะ ผมคิดว่ามันเป็นเกมที่ดีนะ
หลังจากเล่นเพลงเมื่อกี้เสร็จ ผมก็กำลังอ่านเนื้อเรื่องได้สักพักหนึ่ง โดยที่ผมนั้นลืมไปแล้วว่า เพลงต่อไปมันคือเพลงบอสของ chapter แล้วครับผม
อ๋อ
งั้นเราไปดู reaction พร้อมกับการเล่นสั้นๆ
What?
ของเพลงบอส chapter หนึ่งกันเลยดีกว่าครับผม
มีเสียงระฆังเสียงอะไรไม่รู้ด้วยคนดูได้ยินไหมฮะ โอ้ เฮ้ยเท่ ภาพสวยดี อะไรวะ ว้าว อู้ ชิตตี้ ไม่รู้ตัวอีกแล้วอะไรวะเนี่ย นี่คือเพลงสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย Frey's Philosophy อ่านไม่ออกอีกแล้วนะครับ อ่ะ ฟังจากทำนองนี่ไม่น่าจะใช่เพลงง่ายๆแน่ๆครับทุกคน โอ้โห นี่คือเพลงบอสใช่ไหมของ chapter น่าจะใช่นะครับ เอฟเฟกต์อลังการซะขนาดนี้เลยครับปลดล็อก วู้ ขออนุญาตเงียบนะคนดูไม่ใช่อะไร ผมจะตั้งใจเล่น โว้ ผมเห็นอนาคตที่รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่เลยคนดู โอ้ โอ้ เล่นครั้งแรกก็ได้ all combo แหนดีว่าก็เพลงมันง่ายนี่ เฮ้ยเล่นสปวดคอเลย <laughs> นี่ขนาดว่าง่ายนะเนี่ย โอ้ my god และเกมก็บั๊กอีกแล้วเหรอเนี่ย ใช่จริงด้วยเกมผมบั๊ก นิดหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้บั๊กนิดหนึ่ง โอ้โห โอเค ยอดไปเลยครับ
จริงๆแล้วคลิปนี้มันจะยาวกว่านี้ แต่ว่าผมจะบอกว่ามันเปลืองเมมโทรศัพท์ครับ ถ้าผมจะถ่ายให้ดูจนหมด เพราะฉะนั้นผมเลยจะมาเล่าให้ฟังเอาดีกว่านะครับ ว่าหลังจากนี้มันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยคือผมเล่นเพลงเมื่อกี้แหละ ไอเพลงเมื่อกี้ที่เป็นเพลงบอส chapter หนึ่งเนี่ย ผมเล่นในระดับที่ยากที่สุดของมัน ก็คือ Master สิบห้า นั่นเอง แต่คราวนี้เนี่ยผมได้เล่นในระดับ Ultra แล้วเห็นว่าโน้ตมันช้าเกิน ช้าจนมอง pattern ไม่ออก ผมก็เลยปรับความเร็วแบบประชดชีวิตครับผม และคราวนี้แหละ เร็วสะใจไหมล่ะ เร็วจนกดไม่ทันเลยปะโถ
โอ้ ยังเหนื่อยคนดู โคตรเหนื่อยอะเพลงมันยากมากอะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมตั้งความเร็วประชดชีวิตไปหน่อย คือตอนเล่นครั้งแรกผมเห็นว่ามันช้าๆ ความเร็วระดับห้าช้าๆ คิดอะไรไม่รู้ คิดว่าอยากปรับความเร็วเอาเยอะๆเลย ปรับไปแปด โคตรเร็ว เร็วจนกดไม่ทัน คือไอ้ห้ามันก็ช้าจนโน้ตมองไม่ออก แต่พอปรับไปแปด มันก็เร็วจนกดไม่ทัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะลองปรับความเร็วดู ปรับความเร็วให้น้อยลง แล้วเล่นอีกรอบครับ แต่ว่ายังไงก็ตามน่าจะไม่ได้เล่นให้ดูในคลิปนี้นะ เพราะว่า iPad ผมตอนนี้เน่าเป็นที่เรียบร้อยครับ มันเครื่องมันร้อนเกิน โคตรแหลก
ยังไงก็ตาม นั่นคือทั้งหมดของ Lanota Day หนึ่ง เอาไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ เจอกัน
And on and on we'll go.